การเดินทางไม่ได้เป็นเพียงแค่ปลายทาง แต่คือช่วงเวลาที่เราได้สัมผัสความสุขเล็กๆ กับธรรมชาติและเสียงหัวเราะที่เติมเต็มหัวใจ
เดินเข้ามาเข้ามาหน่อยจ้าเข้ามาหน่อยนึงก็จับมือเข้ามาหน่อยได้เข้ามาเข้ามา
อ่ะจับมือ
เชื่อเชื่อ อ่ะเชื่อนะนักเรียน มาอ่ะจับมือกันค่ะ อ่ะจับมืออ่ะกระจายกระจาย
หนูจับมือกัน
จับมือกระจายกัน
ธรรมชาติที่สวยงาม เสียงหัวเราะที่อบอุ่น และความสุขที่เรียบง่าย คือสิ่งที่เราพบเจอในการเดินทางครั้งนี้ ความสุขจากธรรมชาติไม่ได้มาจากอะไรที่ซับซ้อน แต่มาจากลมที่พัดผ่าน ใบไม้ที่ไหวตามสายลม และเสียงนกที่ร้องเพลง ทุกสิ่งรอบตัวบอกเราว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิด
โอ้ย
การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความหมายที่เราอยากให้คุณได้สัมผัส สัมผัสความงดงามของโลกใบนี้ พร้อมเก็บเกี่ยวทุกโมเมนต์ดีๆ สุขสันต์วันเดินทาง